ว่าป้านว่าเฮ้ยเป็นจุดจุดส้ม บุโกหัวเป็นไม่โชว์ดู มึงนั่นปลาพุ่งผ้าพลัดน้ำทุ่ง
เออแต่ตอนโลกอยู่ตรงนี้เนาะ
เออ ยุ่งหนังใต้ขาเลย
อืม
หนังใต้ขาด้วยมากกว่าโอ้เดี๋ยวตัวนั้นห้าลูก
แค่นี้มาอยู่เนาะบอกอุปนี่ วันนี้มันความรักลวงเดียวเลย
มันปลาซาพกโล มันได้เลยมันมุดไปได้ปลาซาบด้วย ผมได้ตัวรวมรวมได้มุดอ่ะอยู่ได้
อืม มันปลาอะไรแต่ว่า
ห้ามเป็นนั้นจากบาไลนี้มันเลยห้ามเป็นบุกตีไปอยู่ด้วยเบอร์นั้น
รักขวดนะ
จากบาไลนี้แล้วห้ามไปห้ามไปทางสองกินสองข้ามหน้าข้ามเลยลุกเรื่อยลี่เลย มันข้อช่วยคุณ บุครูก็ไปช่วยคุณหมด ไปช่วยห้าม
มาแล้วมา
นานเลย
คนคุณอยู่เป็นฝูงดู โรคที่ที่นี่หยาเป็นมันระเกย
มึก มึกกันนะ
อืม คนมาเข้าหมด
อืม
โอ้โหนี่จริงๆมันความนี่มันถึงรวมที่อะไรเหลี่ยมอะไรนี่
อืม
นั่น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 พุดขึ้นพุดขึ้นนั่นนั่น อ่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้ปะ ดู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 ไปทางเราดูเลย
เมื่อเกิด
เออเด็กเดียววิ่งมานี่เลยพอพอเอ็นลบไปนู่นเหรอ
เออคือเรื่องเหรียญลบ เรื่องเหรียญลบ
มันวิ่งมาไฟอะไร ก็อย่าบังอย่าบัง
นั่นนั่นเลยจุกเลย
เออ
เออนั่นน่ะวิ่งอ่ะ ความก็เลย
หมาเออหมาไม่คิด พอน้ำบอกไม่เป็นขืนไม่กว่าว่าเป็นน้ำมันใช้กันเลย
เออ
พอน้ำใช้ไม่กว่าพอเห็นถ้าวิ่งมาได้แล้วมันกินเลย
ดูไว้เนาะเราจับมันเนาะ
น้ำมันใช้ น้ำมันใช้จะเป็นขืนแล้วพูดไม่ถึงแต่เดี๋ยวบุกเป็นขืนแต่เดี๋ยวมันได้
นั่นนั่น นั่นข้างใต้ดูข้างใต้ดูเอเลเมนต์ทีนะ
นะ
nó rồi qua qua kháo qua kháo rồi chứ anh nhìn này.
มึงไม่ไม่เจอไอ้โจ้ อีอย่าเส้นมาไอ้โจ้เลยตัวเดียวนี่ก็ไฟเสียตัวเดียว โอ้ไม่คนก็คิดหัวคำเลย
อืม เนี่ยเราจีรับเลยกัน
อืม มันบุญแต่ว่ามันน้อยนุ่นชาก็พิจารณา มันน้อยนี้เป็นน้อยที่สองที่สาม
อันน่ะข้าวมันไม่ อืมเมื่อกี้พูดขึ้นมา ปิดเลยเลยชัดเลย อันนอกกุ้งหรือขีดเอามือ
อืม อืม อืมเปิด